อ่าเดี๋ยวปล่อยนะครับ ตัวนี้ นี่ไงโอ้โหรอด อย่าบอกหลุดนะครับตัวหนึ่งใหญ่พอสมควร นี่ไง
กัดแล้วครับ กัดแล้ว
ใช่ไหมอ่า เอาแล้วฉันอีกแล้วโอ้ยค่อยๆเอิร์ธค่อยๆเหมือนจะใหญ่ ปล่อยนกปล่อยนกอ๋อไปแล้วมึงถ้าไม่เจอพวกกูนะมึงตายไหนนี่ไงไปแล้ว นี่ไง โคตรเท่ ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆครับ ของเจ้าชยานุชิตวันนี้เอาเครื่องมาลองใส่เรือดู เดี๋ยวมาชมกันว่าวันนี้จะมีผลงานให้น้าๆชมสักกี่ตัวครับวันนี้มากับหลานสองคนเหมือนเดิม ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆก่อนครับ ปลายังไม่มีให้ชม นี่ครับไม้สักกับอีกสองคนใน จะได้ปะเนี่ยวันนี้
นะ
ชี้หมายด้วย
แป๊บนึงครับ
โอเค
นี่ครับวันนี้จะมาดูโปรเอิร์ธตกกันครับ
ไม่มีครับ
โปหรือโป๊ก
วันนี้ใจเย็นครับ
วันนี้มาดูโปรโป๊กว่าจะได้สักกี่แต้มครับ
วันนี้ผมใจเย็นครับ
เอาไปก่อนเลย
ไม่ดีครับ
นี่ไงขอบตะลิ่งเนี่ย ตีใส่ตะลิ่งเลยแล้ว ไม่ขึ้นฝั่ง
ได้
เนี่ยเราต้องระยะนี้แหละ นี่
แล้วเลย
หมายแรก
โอ้ตีไม่ถึงไม่ถึง ตีกันผ่าน เฮ้ยทำอะไรลูก
ไอ้ครับไม่ให้สาย ปมมันเข้ามา
พูดเหมือนเดิม
ไม่ได้อะ
แต่ดูกลัวมากกำ
ไม่จะขึ้น เอามาเอามา กูนี่ทุกรอบเลยอุปสบการณ์
ถนัดป่ะไม่ถนัดเดี๋ยวเดินหน้าให้ ค่อยๆ
อุปสรรค
หมายสวยๆดิวอย่าปล่อยให้มัน ผ่านไปอย่างลอยนวลเออนั่นน่ะอย่างนั้นนะ
น้ำมีตะกั่วเล็กติดกระเป๋าบ้างไหม
ฮะมีเม็ดเดียวเนี่ย
กลัวขาดแคลนตอนเนี้ย
เอ็งก็มีตัวกัวใหญ่จะมาหาตัวกัวเล็กดีแล้ว มันไม่ค่อยต้าลม ล่อเอ็งลื่นป่ะล่ะ หรือก็ได้อยู่ เออค่ะ เออติดในนั้นนะ เดี๋ยวพันเดี๋ยวคล้อง
อุ้ย
นี่ไง ต้องเวลาดึงต้องค่อยๆดึง ไอ้ที่มันไม่มีตัวได้ไงวะสวยขนาดนี้
ต้องเข้าไปอีก
อะไรวะ โอ้ลมแรงแท้ว่ะ ไม่เอาน้ำมีมากนะ
อุ้ยอะไรวะ
นะ
อย่าอย่าตื่นตูมดิ เหยื่อก็หลุดตายเลย
พรุ่งนี้เขาวิ่งเทียนแล้ว
ที่ไหน
ที่วัด
มีเทียนด้วยเหรอ วันคู่รัก อืมอ่ะไม่บอกไหมวันคู่รัก
นี่ไงโอ้โหรอด อย่าบอกหลุดนะ โอ้โห
ลงไปเอาเลยอ่ะ
มันตุ๊บ ได้แล้วครับ
เต็มปากเลย
โอ้เต็มปากเต็มคำ รอดแล้วเดี๋ยวปักก่อน รอดแล้วครับโอ้โหมีเสียงขึ้นมาหน่อย รอดแล้วครับรอดแล้วครับ รอดแล้วครับ อ้วนดีว่ะ
ว่านะ
เดี๋ยวเก็บไว้
ผัด
เดี๋ยวเก็บไว้นี่ครับตัวนี้ปล่อย
ผัดพริกครับ ผัดพริกครับ
เดี๋ยวปักไปก่อน
เฮ้ยดิว
เอาอีกแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่เว้ย
ดิวกูอ่ะ
ผูก่อนผูก่อนโอ้ย รีบไปหน่อย ผูกเรือก่อน
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย
โอ้โหนี่มึงมึงไม่ส่งอ่ะ
ฮะ
มึงไม่ส่งว่ะ
ส่งแล้วนะเอาคันลงแล้ว
เดี๋ยวก่อนครับ นี่ครับตัวแรกเมื่อกี้มัน
ขอมั่ง
เติมอะไรเติมเอาเอาหาใหญ่
นู่นนู่นนู่น
เอิร์ธถ่ายรูปให้หน่อย
ครับ
โอ้โหเอิร์ธก็บอกกำลังเลย กำลังเลยจะถ่ายให้ถ่ายรูปอีก
ได้ได้ได้รู้มั้ง จะจัดให้ สวยๆเลย
มันอยู่ในกอหญ้า
โอ้โหตัวใหญ่ด้วยตัวหมายมันสวยเว้ย
นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
อ่ะ
ดิวว่าจะรอดแก้วไหม
ละเช็ดหน้ากล้องหน่อย นี่ครับ เพิ่งนะ เพิ่งนะเพิ่งนะ ทางปลาปลาก่อน
เต็มปากเต็มคำเลย
ตุ๊บ วัดเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ผิวน้ำแม่งต้องเล่นอย่างเงี้ย
ใต้น้ำอ่ะ
ผิวน้ำ ตีใส่เนี่ย เออไม่ตีหรอก
เราไปเลย
นี่เอิร์ธนี่ออกไปนะนี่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  ปะหนินวะ หลังเรียกดิ ตายแล้วเรื่องนี้จะหล่อเหรอ โอ้โหน้องได้แล้วไม่เรียกเพราะว่าไม่อยากโชว์ ไป ให้ลูก อ่ะเอิร์ธหลบ
น้ำดำปีเลย
ไงโอ้โหไม่เรียกด้วยแหละงั้นก็ต้องได้แค่รูปถ่ายครับ อืม โอ้โห ได้แล้วครับหนึ่งตัว ใจแทบขาด ไป
ใจแทบขาดใจแทบขาด
ได้กันครบแล้วครับ
เหมือนเหมือนที่ เปิดมือแม่งมาอย่างนี้
นี่ครับ
อุ้ยอุ้ยหลุด
หุย โอ้โหรุนแรง ไม่ส่งอ่ะ
ใช่ ส่งแล้วนะ สายวิ่งปื๊ด
นี่โอ้โหใจบุญครับเด็กใจบุญ
ทำบุญไปมั่งเอาเยอะไปฮะแม่ตัวเล็ก
กูจะได้บุญเยอะ
อุ้ยโดด
อ๋อนี่ไง
เออไล่ไป
ปล่อยเนี่ยไหนไหม
ลากอะไรมาผิวน้ำหรือใต้น้ำ
นั่นนะ
ไหนดึงออกจากงาได้ปะ โอ้เด็กใจบุญครับนี่ปล่อยนกปล่อยนกอ๋อไปแล้วมึงถ้าไม่เจอพวกกูมึงตาย ไปแล้วครับบินไปนู่นแล้ว นี่ ไปนู่นแล้ว นี่ชาวบ้านเขาดักไว้ครับดักแต่น้ำลึกจนน้ำแห้ง นี่ครับ ย้ายหมายมาครับ เอามาเลยลุงบังคับเอง
เครื่องทำงานอยู่
เฮ้ย
อันนี้ห้องห้องไปไหนอะ
อนามัย อนามัยที่ปีนอะ
อืม
เฮ้ยมันฝืด วัดขึ้นหัวนะครับ โอ้โหนี่ต้อง ไอ้นี่ สวยสุด โด่งกันไปเปล่า เอาว่าแม่งงงว่าเหยื่อเหี้ยอะไรบานเลย เฮ้ยโห ถ้าจะมาเล่นฝั่งนี้
กัดแล้วครับกัดแล้วครับ
ใช่ไหมอ่า เอาแล้วฉันอีกแล้วโอ้ยค่อยๆเอิร์ธค่อยๆเหมือนจะใหญ่ค่อยๆค่อยๆเออค่อยๆมันไม่รู้มันติดเยอะน้อยแค่ไหน ค่อยๆค่อยๆตั้งไว้ตั้งไว้อย่าให้สายหย่อน
หมดไปแล้ว
เออตั้งไว้ก่อนตั้งไว้ก่อนม้วนม้วนน้ำเนิบให้สายตึงตลอดน้ำเนิบมา เดี๋ยวมาลุ้นครับ จะได้เล็กหรือใหญ่ รัชชานนท์
จะอยู่เปล่าไม่รู้
เฮ้ยมันน่าจะแปะกับหญ้าอยู่นี่แหละ เฮ้ยขึ้นไปจิบตรงนู้นแล้วมั้งจากทรง จริงๆว่ะ
น่าจะหลุดแล้วล่ะ
ไม่คึกเลยเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ยเฮ้ยมีอีกตัวนี่ว่ะ งูแล้วฉันนนทำได้
ไม่เคยผิดหวัง
โอ้นี่เขามาครับ
ไม่เคยผิดหวังครับ
สุดยอดไอ้อีดิวอันตราย
คอกูสัตว์ โอ้ยเหี้ยหลุดเลยอ่ะ
โอ้โหสุดยอดอะเออตั้งแต่นั้น
ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ
ยอดครับ แน่นอนจริง ถ่ายรูปครับถ่ายรูป โอ้โห
ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
ตีตีไปใส่เลยเหรอ
เดี๋ยวเพิ่งเหวี่ยงครับถ่ายรูปก่อนครับ
ตีเฉียงได้เนี่ยดิว โอ้โห
ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ
สุดยอดครับรัชชานนท์ โอเค
ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ
จับแล้วกันนี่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 ข้างเป
ดิวถ้าไม่ได้ไม่รู้ว่าไงนะ
ข้างเปยังสวยอ่ะ นี่สิ แล้วตีเนี่ยเนินดินลูก เนินดินนุ่นด้วยนะสวย
เรียนตีกันตีกันเสียง
เนี่ยในหญ้าในเยอะตีได้หมดอ่ะ
โอ้โหออกตัวเลย
มันไอ้นี่มอเตอร์ไกด์วะมอเตอร์ไกด์มันดังอึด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 ปล่อยแม่งไหลไปมั้ง
เลขหนึ่งกำลังสวย
เนี่ยมันเกียร์เล็กหนึ่งแต่มันดังอ่ะคือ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 
เบา
เออเนี่ยเนินดินร่องเนี่ยสวย เห็นยัง
อ๋อ นี่คลองที่เราเข้าไปตีกัน
ห้องไหนนี่ไงไปแล้ว นี่ไงโคตรเท่
ๆอยู่วะ
อยู่ดิแต่เฮียไปไกลแม่งพัน เออไปไกลพันโอ้โหแม่งออกมาอย่างเท่อะ
มาครับ
มาแล้วครับ
ติดน้อยติดน้อย
มาแล้วครับ โอ้โหเพิ่งไป
เดียวหลุดเลยอ่ะ
แม่งออกมากัด
ติดน้อยด้วย
พุ่งออกมาเลยอะ
เออแม่งหุกบอกมันสวย
ยังไงลูกเดียวยังไงลูก
มาครับ
ลูก ยังไงดีครับ
เด็กน้อยเด็กน้อยตัวที่ สามของผม
สาม มาครับ
ตัวที่สามของผมครับ โอ้โหเหยื่อขาดด้วย
ติดอะไรวะเนี่ย หมายกำลังสวยเลย
โอ้โหที่สวยเว้ย ปุ๊บปล่อยภัย
ปล่อยปลา
ปล่อยปลา เฮ้ยคอกแดงเลยนี่หว่า
ฮะ
คอกแดงเหรอวะ โอ้นี่ <laughs> คอกแดงเลย เออดูเฉยนะ
นะ
นี่ไง นี่ไงบอกคอกแดงเลย เป็นไงเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวให้เลี้ยงลูก
ตัวใหญ่เหรอ
โอ้ ก็บอกคอกแดงเลยดูดจ้วบ
อ๋อแล้วเอามาถ่ายรูปแล้วแล้ว
ใช่เดี๋ยวปล่อยเขาไป เป็นไงโซเฟีย
โอ้ย ไม่น่าปล่อยนะ
เฮ้ยปล่อยเขาไปเถอะ
น่าไปทำลุยสวนมากเลย
เอาเอาจับจับจับ
ปล่อยเถอะให้มันไปเลี้ยงลูกมันมั้ง
จับครับ
น่าไปทำลุยสวนมากเลย
อุ้ย
นี่ครับ โซฟี่
แต่ถ้าเอิร์ธนะ
โอ้โหเสร็จถ้าอยู่แถวบ้านเสร็จแล้วเนี่ยลุง
นี่ครับ
จริง
เนี่ยมันลูกมันแดงเลย
อ๋อยังเป็นไอ้นี่อยู่เลยเด็กหมา
ใช่เดี๋ยวให้เขาไปเลี้ยงลูก
ถ้าอยู่แถวบ้านนะไม่ได้ไปเลี้ยง
อ่ะเอิร์ธถ่ายรูปให้ลุงหน่อยนี่
เสร็จเสร็จไปทำไม่นี่แล้ว
นี่นะครับปลาคอกผมเห็นมันแดงๆเห็นมันแดงๆอยู่
โหใหญ่จัด
ตรง ตรงนี้ครับลูกมันอยู่ตรงไหนวะ กลัวจะโดนเรือช็อตด้วยเด็ นี่นะครับ ไหนว่าลูกมันไปไหนแล้วไม่รู้มันต้องมีตัวเนี่ย
มีคู่
มันยังเป็นหมัดแดงๆเลยครับ เนี่ยตรงเนี้ย ผมก็ตีเข้าไปเห็นแล้วปล่อยยก ปล่อยตกยกปล่อยตกยกกัดให้เลยครับดึงอุ๊บ
สวยปิ๊งอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวให้หลานถ่ายรูปให้ โอเค ตาขวางนะ
โอ้ นี่มันปลานี่
โลกว่าเนี่ย
กัดแรงแล้วนะ
ตึกเลยอ่ะ เช็ดหน้ากล้องเลย
ของจริงคนเนี้ย
เลือกตัวเล็ก
แน่นอนเลยบาของเจ้าครับท่าน
หูเข้าลูกตา
นิดเดียวได้อยู่อ่ะเดี๋ยวข้อหาย เอาให้ใหญ่ๆนะ นี่มีการให้ใหญ่ๆด้วย แล้วก็นะ เนี่ย ตาขวาง อืม เห็นทั่วไหม
อ่ะ
อืม อืม
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่ง
ตัวนึงไงเด็กก็ได้อีกตัว เฮ้ยเผื่อตัวตัวอีกตัวใหญ่กว่า
มาแล้ว
มันขึ้นเดินปกติอะ
กดติ
อ่าเดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้แต่เอิร์ธก็ตามจุ่มน้ำลงไปเลยนะ
จุ่มเลยอ่ะ
จุ่มเลย
จุ่มได้
ได้จุ่มได้ อันนี้นะครับ จุ่มจุ่มรอเลย จุ่มรอเลยเออ เออ อันนี้ครับเดี๋ยวปล่อยไปนะครับ โอ้โห ไปแล้ว
ไม่ไหวเออจุ
อ่าโอเค
กดทิ้ง
แจ๋ว อ่ากดเลย สลาเนี่ยเนี่ยวัดข้างในเนี่ยสามตัว ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แค่ตรงเนี้ย เป็นไงโอ้ยหลุดอีกแล้ว แม่งดูดจูบ
ตัวเล็กอ่ะ
ตัวเล็ก อาจจะ มันอาจจะไอ้นี่ไม่ทันไป เอาใหม่ เนี่ยเอิร์ธเวลาเราตกปลาเราก็หัดตีสองฝั่งให้ได้
ไปดูว่ะ
เนี่ยเอิร์ธหัดตีสองฝั่งให้ได้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้เงี้ยเราเนี่ยเราก็ไม่ต้อง ลำบาก ทอยให้ได้อะไรให้ได้ หัดตีให้มันแม่น ขืนเลยสมมุติว่าเราคิดว่าเราทำไม่ได้แต่ หัดให้แม่งให้ได้
ได้
เนี่ยให้มันแม่นแม่นที่ ลงเรือมันจะได้เปรียบ ไม่เอาเลยเว้ยอีกทีไม่เอาเลยจะเลื่อนเรือแล้ว เออนี่ก็สวย เฮ้ยแม่งปิวเนี่ยไอไอเดียวเองก็ว่าไกลไหมล่ะจากตรงเนี้ย ปิวขึ้นไปนู่น เนี่ยวิทย์คน
นั่นแหละ
นี่ใต้ตะพงใต้สะพานได้หมด
มันจะได้ตี
เออโน่นแก้วขวดอ่ะ นี่พี่
กี่ตัว
เนี่ยไม่มี
แต่สวยนะ
อืมซอกเนี้ย
เห็นใต้เนี้ยผมไม่ได้
เนี่ยเหลี่ยมนี้เออ
เออพูดอะไรเนี่ย พูดอะไรเนี่ย อะไรอะ
อือหือ
พี่เก่งร่อนสันนะต้องหยอดเยอะไหมหรือแค่ติด
ติดติดพอ
ที่ตา
ก็น่ะหยอดไปเถอะร้อนใส่ไม่เป็นไรมันแห้งเร็วหลังหญ้าหลังหญ้าเอิร์ธ นี่หลังหญ้าคนนี้เออนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ยา
กัดแล้ว ทรง
โอ้ย
อุ้ย
ลืมเช็คสาย
เดินเทปต่อไป
คนเดียวสี่ตัวแล้วอ่ะ
โอ้โห
ไม่เก่ง
ยอดเลย
ไม่ธรรมดา
อาจารย์มันก็ต้องอย่างนี้แหละระดับอาจารย์ นี่เนี่ยเนี่ยแล้วก็เห็นนะปล่อยตกหน่อยแล้วก็หมุนต่อ แล้วก็มาเนี่ยไม่ออกตุ๊บ นี่เพิร์ดชี้เป้าเลยนี่แหลมนี้สวย มันเป็นเวิ้งเข้าไปแล้วมันจะมีหญ้าเน่า เออเนี่ยอันเนี้ยเอาให้ทัน เอาหยุดให้ เนี่ยค่อยๆค่อยๆโหถ้าได้นี้หล่อเลยเนี่ยอ๋อค่อย
ลุงไปที
ๆเองเอาเถอะ นี่ ถ้าสักทีสองทีไม่ขยับเปลี่ยนเลย
เออเดี๋ยวสวย
ปลามันจะอยู่ประมาณติดติดตลิ่งตอนเนี้ย มันไม่อยู่หรอก กลางๆอะไรเงี้ย ปั่นมาหน่อยเดี๋ยวไม่มีก็เปลี่ยนหมายเลย เนี่ยเนินดินตรงนกอ่ะสวย เกียร์ใหม่แม่งสวยหมดเลยอ่ะ
ครึ่งโลกว่าแล้ว
โอ้ตัวนี้ครับเมื่อกี้กำลัง กำลังลบคลิปอยู่ครับ
โหลุงติดนิดเดียว
แล้วพอดีตีไปกะว่าไม่มีปลาหรอกกัดให้ครับตัวหนึ่งใหญ่พอสมควรผมได้ครับตัวนี้
เจอปลา
นี่เดี๋ยวให้หลานถ่ายก็ได้ อันนี้
ลุงลุงถ่ายอะ
เอาถือเลย ถือเลย ก่อนก่อน
หมาตัวใหญ่
โอ้ จุด โอเค พอ เห็นนะบอกแล้วหมายมันสวนแม่งออกมาอย่างนี้เลยเว้ยเด็ดสุด ก็คืออันเนี้ย เหลี่ยมเนี้ย เนี่ยเราซ้ำไปเลยสามเหลี่ยมอะ สามเหลี่ยม ชิดปาดปาดสามเหลี่ยมเลย มืดแล้ว ต้องแยกย้ายแล้วครับ เดี๋ยววันหลังค่อย มาซ้ำใหม่ วันนี้ปลากัดค่อนข้างดีครับ ก็หลุดกันหลายคน ได้กันหลายคนครับ ติวได้เท่าไหร่วะวันนี้
ตัวเดียวครับ
นี่ได้ตัวเดียว
ครับ
ตายแล้วเดี๋ยวเอิร์ธได้กี่ตัว
สองตัวครับ
นี่สองตัว นี้ผมได้ประมาณสักสี่ตัวโอ้โหแล้วมีโทฟี่ให้ตัวหนึ่ง อ่า นี่บรรยากาศยามเย็นครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับให้ทำคลิปต่อไป จบหมายลองเครื่อง นี่ครับวันนี้เอาเครื่องมาลองแต่ดันไม่ไหว อยู่คนนั่ง ร้อยพันโลครับรวมกันสามร้อย ก็เลยไม่ค่อยขึ้นน้ำครับ โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปคลองไหนกันอีก ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สิบหก
ถอยมาท้ายหน่อย ถอยมาท้ายหน่อย
โอ้ย ยกเรือขึ้นเสร็จแล้วครับ ยกเรือขึ้นเสร็จแล้วครับ กำลังจะกลับบ้านแล้ว เออมามาดูปลารวมกันครับ มาดูปลายอดปลารวมได้กี่ตัว เดี๋ยวก่อนครับ ปลารวมปลารวมเดี๋ยวจะว่า คุยหรือเปล่านี่ เอาครับตัวไม่ใหญ่มากตัวใหญ่ปล่อยไปตัวหนึ่งโลหน่อยๆครับเอาละครับกี่ตัว ขอบคุณที่ติดตามนะครับ นานาทุกคนที่เป็นกำลังใจ จะพยายามทำคลิปให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีอะไรที่พัฒนาให้ดีขึ้น ก็จะพยายามทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึง ช่วงท้ายนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ